นะครับยังอยู่เรื่องของการอินทิเกรตโดยการแทนค่าตรีโกณมิตินะครับ ก็มาเข้าสู่ตัวอย่างที่ 2 แล้วกันนะครับ ตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 นะครับ ก็อินทิเกรตนะครับ อินทิเกรต square root 9นะครับลบ 4x ยกกำลัง2นะครับ หารด้วย x dx โอเคครับตัวนี้จะเห็นว่ามันอยู่ในรูปของอะไรครับ อยู่ในรูปของตัวเลขนะครับ ก็คือมันอยู่ในรูปของ a กำลัง2ลบ u กำลัง2นะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมตัวเลข นี่เป็นตัวแปรครับเวลาที่มันอยู่ในรูปของตัวนี้ทำยังไงนะครับ แทนค่าด้วยอะไรนะครับ แทนค่าด้วย u เท่ากับ a sin theta ใช่ไหม ตัวนี้เราจะแทนด้วย u เท่ากับ a sin theta โอเคนะครับ ลองเปิดย้อนกลับไปดูตรงคลิปแรกๆที่ตรงคลิปแรกที่ผมพูดเรื่องแทนค่าตรีโกณนะครับ ถ้าใครยังจำไม่ได้ ทีนี้เรามาดูว่า a คืออะไรนะครับ ดูนะครับ a คืออะไร u คืออะไร a คือเนี่ยเห็นไหมมันคือ 9 มันคืออะไร 9 มันคือ 3กำลัง2เพราะฉะนั้น a คือ 3 u ล่ะ 4x กำลัง2เนี่ยมันคือ 2x ทั้งหมดกำลัง2เพราะฉะนั้น u คือ 2x เพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มต้นโดยการให้ u คือ 2x เท่ากับ a a คือ3 sin เซตาโอเคนะครับ ตรงนี้เกิดมาจาก u เท่ากับ a sin เซตาโอเคครับพออย่างนี้เสร็จปุ๊บทำไงต่อไปครับ จะสังเกตว่าเดี๋ยวผมต้องไปหา dx ผมต้องไปหา square root ตรงนี้ผมต้องไปหา x มา เพราะฉะนั้น x ของผมก็เลยเท่ากับ ดูนะครับเดี๋ยวผมก็หา x มาก่อน x ก็เท่ากับ3ส่วน2 sin เซตา3ส่วน2 sin เซตานะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่ต้องหาอีกอันหนึ่งก็คือ 9 ลบ 4x กำลัง2ก็จะเท่ากับนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 9 ลบอะไรครับ 4x กำลัง2ก็คือ 4x กำลัง2คืออะไร ก็คือก้อนเนี้ยนะครับ ก้อนเนี้ยนะครับ ยกกำลัง2เข้าไปแล้วก็คืออะไรครับ ก็คือเขียน 4 ก่อนแล้วกันครับ 4 ให้มันตรงตามตัวนั้นเลย 4 x กำลัง2นะครับ x กำลัง2ก็คือ3ส่วน2คือ9ส่วน4 sin กำลัง2เซตาโอเคนะครับ ลักษณะนี้ ถ้าผมเขียนใหม่ ผมเขียนอย่างนี้แล้วกันเนาะ เขียนอย่างนี้แล้วกันครับ ตัวนี้มันคือ9ลบเนี่ยครับ มันคือตัวนี้ จะได้เห็นว่ามันสอดคล้องยังไงครับ ตัวนี้ก็เป็น9เนาะ แล้วก็ 2x กำลัง2มันคืออะไรครับ มันคือยกกำลังนะครับ กลายเป็น9 เห็นไหมก็ 9 ก็ sin กำลัง 2x สังเกตนะครับเนี่ยครับก็เอามาจากตัวนี้แหละนะครับเอามาเขียนเลย เราจะได้ไม่งงมากนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันก็จะเท่ากับ ดึง 9 มานะครับ 9 ลบด้วย 9 นะครับ ดึงออกมาก็เป็น 1 ลบ sin กำลัง2เซตา เขียนครับตัวนี้ ซึ่งมันคืออะไร มันก็เท่ากับ 9 คูณอยู่กับ 1 ลบ sin กำลัง2ครับ มันคือ cos กำลัง2เซตา โอเคครับ ตัวนี้ครับ เนื่องจากมันมี square root ใช่ไหมผมก็ใส่ square root ลงไปครับ ดูนะครับ ใส่ square root ลงไปแล้วมันเกิดประโยชน์อย่างเงี้ย ดูนะครับ ผมใส่ square root ลงไปนะครับ ทุกอันนะครับ ใส่ square root ปั๊บ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยออกมาเท่ากับ3 cos เซตาเนี่ยครับ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้ครับ มันคือมันทำให้เปลี่ยนในพวก square root ตัวเนี้ยออกมาไม่ติด square root โอเคเนาะx คือตัวนี้นะครับ ถัดไปขาด dx เนาะ dx เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ผมก็มา diff นะครับ diff ตัวนี้ครับ diff ได้เท่าไหร่ครับ diff ก็ได้เท่ากับ3ส่วน2 diff sin ก็ได้ cos เซตา d เซตา โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น integrate square root นะครับ ผมขอ copy ตัวนี้มาเลย นะครับตัวนี้นะครับติดตัวนี้มาอีก integrate โจทย์มาเลยแล้วกันนะครับ ลบตัวนี้ทิ้งทำยังไงวะ แก้ไข ลบทิ้งตัวนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ นะครับ square root นะครับเนี่ยก็เอาแค่เข้ามาแทนนะครับ square root มันคืออะไรมันคือ3 cos theta 3 cos theta โอเคนะครับ square root นะครับ แล้วก็ x คืออะไร x ก็คือ3ส่วน2นี่นะครับ x อยู่นี่3ส่วน2 sin theta 3ส่วน2 sin theta dx คืออะไร dx ก็คือ3ส่วน2 cos theta d theta โอเคครับนี่คือทั้งหมดโจทย์คือตัวนี้ ครับอะไรตัดได้ก็ตัดทิ้งไปนะครับ ตัวนี้3ส่วน2มันตัดทิ้งเนาะ3ส่วน2นะครับก็ตัดทิ้งไปเลย ก็เลยกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น cos กำลัง2โอเคครับมันกลายเป็น cos กำลัง2เท่ากับอินทิเกรต3ผมก็ดึงออกมาข้างนอกเนาะ cos กำลัง2เซตาส่วนด้วย sin เซตาอันนี้ก็หน้าที่ของเราแล้วครับ ว่าเราจะอินทิเกรตยังไง ต้องโยงไปหาไอ้พวกอะไรนะ เขาเรียกอะไรล่ะ อินทิเกรตยกกำลังหรือเปล่านะครับ หรือว่าแค่เปลี่ยนค่าเปลี่ยนตัวแปรมันก็ได้แล้วเงี้ยนะครับ หรือแค่เปลี่ยนตัวแปรมันก็ได้แล้ว ปรากฏว่าตัวนี้ครับ เราจัดการโดยใช้กระบวนการนี้ cos นะครับ มันคืออะไร มันคือ 1 ส่วนไซน์ มันคือ 1 ส่วนไซน์กำลัง2เซตา ถูกไหมครับ cos นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเอกลักษณ์ตรีโกณครับแค่เปลี่ยนออกมาตรงนี้ แล้วทีนี้ก็หารด้วยไซน์เซตา ก็ d เซตาปกติ ซึ่งกันกลายเป็นว่าอ๋อสุดท้ายมันเท่ากับอินทิเกรตตัวนี้ 1 ส่วนไซน์ เซตาลบด้วยแค่แยกส่วนออกมาครับตัดกันก็เหลือไซน์เซตา d เซตา ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครใช่ไหมมันก็คือนะครับผมขอจับย้ายตัวนี้ออกมานะครับ ย้ายตัวนี้ขึ้นไปนี่นะครับ โอ้ไม่พอเอาไว้ตรงนี้แหละนะครับอ๋อรู้ละย้ายตัวบนดีกว่าครับเพื่อให้บรรทัดมัน ไม่เปลืองนะครับก็ย้ายออกมาเป็นตัวนี้นะครับ นะครับไอ้นี่ขึ้นไปนี่ดีกว่า d เซตานะครับซึ่งสุดท้ายมันคือการอินทิเกรตตัวนี้มันคือ3อินทิเกรต1ส่วนไซน์1ส่วนไซน์มันคืออะไรมันคือ cosec นะครับ มันคือ cosec เซตาซึ่งอินทิเกรตตัวนี้มันมีสูตรอยู่แล้ว นี่ครับผมก็ได้ออกมา2ตัวอินทิเกรต cosec ครับ อินทิเกรต cosec นะครับอันนี้ผมจดสั้นๆนิดนึงอินทิเกรต cosec cosec u du เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้จำได้ไหมนะครับก็ไปจำไม่ได้เปิดสูตรครับมันคือ ln ของ cosec u ลบด้วย cot u โอเคไหม ถัดไปอินทิเกรตไซน์ตัวนี้นะครับอินทิเกรตไซน์ u d เซตา du นะครับก็จะเท่ากับอินทิเกรตไซน์ได้ลบ cos u นะครับตัวนี้ก็คือสูตรที่เราต้องใช้ โอเคนะครับคือสูตรที่เราต้องใช้จริงๆมีบวก c ด้วยเนาะตัวนี้ผมก็เลยเท่ากับนะครับ เท่ากับ 3 ตัวนี้ก็วงเล็บนะครับวงเล็บ ออกมาเป็น ln เนี่ยครับ ln ของ cosec csc cosec เซตา ลบด้วย cot เซตาตัวนี้มันเป็นเซตานะครับไม่ใช่ u ถัดไปนะครับ อินทิเกรตตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบนะครับเดี๋ยวมองเป็นบวกไปนะครับตัวนี้เป็นลบเดี๋ยวมองเป็นคูณทันทีครับอินทิเกรตไซน์ก็เหมือนเดิมครับลบ มันจะได้ลบใช่ไหมอินทิเกรตไซน์มันจะได้ลบ ได้ลบลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับก็ออกมาเป็น cos ตัวนี้ cos เซตา ปิดวงเล็บนะครับแล้วก็บวกด้วย c โอเคนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าโอเคเราอินทิเกรตมาเนี่ย อันนี้ผมจับย้าย ตัดออกยังไงนะครับ <coughs> เขียนให้มันดีๆหน่อยตัดออกนะครับแล้วก็วางปุ๊บมันจะหมุนได้ครับตัวนี้ใช้สูตรตัวนี้ โอเคนะครับใช้สูตรตัวนี้ลืมเขียนบวก c นะครับ นี่บวก c นะครับ โอเคแปลว่าอะไรแปลว่าณตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมได้คือว่าอินทิเกรตก้อนเนี่ยนะครับ ก็จะออกมาเท่ากับตัวนี้ มันจะอยู่ในรูปของตรีโกณมิติที่เราก็หาค่าตรีโกณมิตินะครับหาค่าตรีโกณมิติโดยอะไรโดยจากตั้งต้นตัวนี้ของเรานะครับตัวนี้แหละครับ โอเคนะครับไปหาว่า cosec cot cos คืออะไร โอเคนะครับผมก็จะไปหานะครับ ใช้ตัวดั้งเดิมนี่แหละครับ จากตัวนี้นะครับจากตัวนี้ จากนะครับ จากสิ่งนี้จากที่เราเคยให้ไว้ตั้งแต่แรกนะครับ จากสิ่งนี้ผมก็จะได้ ไซน์เซตานะครับจับหารไปนะครับจับย้ายข้างไปนะครับมันก็คือ 2x ส่วน3ครับผมก็เอามาสร้างรูปสามเหลี่ยม มุมฉากนะครับ อัตราส่วนตรีโกณมันเกิดมาจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับถึงต้องสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากไซน์ cos tan cosec sec cot อ่ะแล้วก็ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดอ่ะนะครับ ไซน์คืออะไรไซน์คือข้ามฉาก ไซน์คือข้ามฉากแปลว่าอะไรแปลว่า ข้างบนตัวนี้อยู่ต้องข้ามข้างล่างนี้ต้องฉากก็คือ 2x โอเคไหมครับฉากก็คือ3เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับก็จะเท่ากับอะไรเท่ากับ3ยกกำลัง2ลบด้วย 2x ทั้งหมดกำลัง2ซึ่งมันก็คือ9ลบด้วย 4x กำลัง2นั่นเองแล้วก็ square root โอเคไหมครับก็ใส่ square root เข้าไปนะครับ ผมก็จับย้ายตรงนี้นิดนึงนะครับจะไม่ต้องเขียนตรงนี้ไปตรงนี้ก็คือ อุ้ย นี่นะครับ9ลบ 4x กำลัง2แล้วก็ square root ครับมันติด square root นะครับ square root <coughs> ขยับนิดดีกว่าครับเพื่อความสวยงาม <coughs> ตัวนี้นะครับก็จะเท่ากับ ก็สามเหลี่ยมพวกนี้ก็จะหาของพวกนี้ออกมาได้นะครับ ตรีโกณมิตินึกไปถึงสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับก็จะหาทุกอย่างได้เมื่อกี้นี้นะครับเมื่อกี้นี้ ต้องการอะไรบ้างต้องการอะไรนะต้องการ cosec นะใช่ไหมก็จะได้ cosec เพราะฉะนั้นนะครับ cosec เซตาแล้วก็อะไรอีกนะแล้วก็ มีอะไรบ้างครับเมื่อกี้นี้มี cot เซตาเนาะมี cot เซตาก็จะเท่ากับแล้วก็ cos เซตาก็จะเท่ากับนะครับ cos เซตา นะครับเท่ากับ cosec คืออะไร cosec คือ sin cos tan cosec cosec คือส่วนกลับของ sin sin คือข้ามฉากตัวนี้ก็ชิดฉาก ครับก็เป็นชิดฉากก็คือ อะไรครับชิดฉาก ชิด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  <coughs> ชิดก็คือ cosec sin cos tan cosec sec cot ใช่ไหม sin cos tan sin sin นะครับเขียนนิดนึงครับเดี๋ยวมันงง sin cos tan นี่มีเยอะเนาะ sin cos tan cosec cosec จะเป็นส่วนกลับของ sin ส่วนกลับของ sin นะครับ cosec เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะออกมาเท่ากับ cosec ก็คือ3 3นะครับ ส่วนด้วย 2x cosec นะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวนี้ <coughs> ถัดไปนะครับ cos เซตาก็จะออกมาเท่ากับ cos ข้ามฉากชิดฉากครับ ก็ออกมาเป็นชิดชิดชิดก็คือ square root 9ลบ 4x กำลัง2ชิดเนี่ยนะครับ ชิดแล้วก็ฉาก ถัดไป cot ครับ cot คือส่วนกลับของ tan tan คืออะไรข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดชิดข้ามชิดข้ามชิดก็คือ square root นะครับเนี่ยชิด ข้ามก็คือ 2x ชิดก็คือ square root นะครับ9ลบ 4x กำลัง2โอเคนะครับ ชิดข้ามก็คือ 2x โอเคครับผมก็ได้ออกมาทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับก็ไปขอ copy ตัวนั้นออกมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไอ้นี่นะครับ copy มานะครับ นี่นะครับปื๊ดมานี่ คัดลอกนะครับ วางนะครับตัวนี้เท่ากับ แล้วก็ตัวโจทย์ครับตัวโจทย์ คัดลอก ยังไม่ต้องเขียนนะครับ จะได้ไม่ผิดด้วยพูดง่ายๆคือ copy มานะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ ก็แค่แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะเท่ากับ 3 แล้วตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ ln ln หรือ log นะครับ 3 log ของอะไรครับ เรามาเขียนตรงนี้ดีกว่านะครับ เท่ากับ 3 วงเล็บนะครับ log ของ cosec cosec คืออะไร cosec 3 ส่วนด้วย 2x ลบ cot ลบ cot นะครับ cot คือ square root 9ลบ 4x ยกกำลัง2ส่วนด้วย 2x นะครับ ตัวนี้นะครับค่าสมบูรณ์ แล้วก็บวกด้วย cos cos เซตาผมเขียนไม่จบเนาะ cos คือข้ามฉากชิดฉากนะครับ ชิดฉาก ฉากก็คือ 3 นี่ส่วน 3 cos เขียนไม่หมดนะครับ บวกด้วย cos เซตาคือ square root square root square root 9ลบ 4x ยกกำลัง2แล้วก็ส่วนด้วย 3 โอเคนะครับ ส่วนด้วย 3 แล้วก็บวกด้วย 4 นะครับ ก็เรียบร้อย โอเคนะครับ ก็ได้มาซึ่งคำตอบละ โอเคนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของมันก็อย่างนี้นะครับ ก็คือหลักการคืออะไรอย่างที่บอกครับ ก็คือการแทนลงไปนะครับ